เปิดอายุที่แท้จริงต่ายอรทัยหลังชาวเกาหลีจ้องตาไม่กระพริบเจอต่ายอรทัยที่สนามบินนึกว่าเป็นนักแสดง ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับต่ายอรทัยกับฉายาราชินีดอกหญ้าแห่งวงการเพลง ยิ่งล่าสุดนะคะกลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ กับภาพขณะที่ต่ายอรทัยนั้นอยู่ที่สนามบิน เตรียมตัวเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาของปี 2023 ซึ่งในขณะที่ต่ายอรทัยอยู่ที่สนามบิน ก็มีแฟนคลับชาวไทยมาร่วมส่งกำลังใจให้การเดินทางและการทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี โดยสาวต่ายนะคะก็ปรากฏตัวที่สนามบินในลุคเสื้อแขนยาวสีดำและก็กางเกงยีน แต่ความสวยและรอยยิ้มหวานที่มีเสน่ห์ออร่าจับทำเอานักท่องเที่ยวชาวเกาหลีถึงกับตะลึงในความสวยของการถ่ายภาพของต่ายอรทัย ได้มีการโพสต์ลงในทวิตเตอร์พร้อมกับแคปชั่นที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ดูท่าว่าจะเป็นนักแสดงไทยยังไปไหนไม่ได้เพราะว่า service แฟนคลับอยู่ ทั้งก็ยังชื่นชมต่ายอรทัยว่าสวยมากอีกด้วย งานนี้นะคะ นอกจากความสวยของต่ายอรทัยแล้ว หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าราชินีดอกหญ้าแห่งวงการเพลงอายุ 43 ปีแล้วค่ะ แต่ความสวยก็ยังคงไม่ซางเลย แถมยิ่งไปทัวร์อเมริกาแล้วนะคะ บอกเลยว่าออร่านั้นไม่แผ่วเลยจริงๆ แถมยังมีผู้ชมเข้าไปชมกว่า 9.8 ล้านครั้งแล้วบนแพลตฟอร์มทวิตเตอร์กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์แล้วสำหรับภาพของต่ายอรทัยนะคะ ต่อมาเจ้าตัวก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกได้ว่าฉันรักคุณ ให้กับเจ้าของภาพที่เป็นไวรัลดังกล่าว ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะชมต่ายอรทัยอีกว่าคุณสวยมากเลยจริงๆ หลังจากที่มีการโชว์ทัวร์ที่อเมริกานะคะ แน่นอนว่าก็ได้มาลัยเป็นแบงค์ดอลลาร์เต็มคอเลยทีเดียว